สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ ก็ช่วงนี้บ่ได้ไปหาผึ้งนะครับ น้ำมันมานะครับ ฝนมันตกไหม ผมก็เลยมายกยอนะครับเฮ็ดยอไว้กับพานต้นตั้งแต่แรงหมดครับก็ได้ยกนี่นะครับ พยายามถ่ายอยู่หลายมือครับคลิปนะครับ มันบ่สำเร็จนะครับ ผมตั้งกล้องมือใดมันป่าบ่ถืกมือนั่นไหม นี่สายยังก็บ่ได้เอามาพี่น้องเด้อยกก่อนเด้อกล้องอาจสิบ่นั่นนี่โอ้ถืออยู่ เป็นปลากระดีเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ปลาปีโป้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเนาะ บาทนี้ได้สามตัว มาแม่ตัวนั้นนะคือบ่มาล่ะ เดี๋ยวเด้อครับมาเออนั่นละนี่ครับ บาทนี้ได้สามตัว มาบาทแรกได้สองตัวอึ๊บได้อยู่อืมได้อยู่ไหมได้อยู่ตามตัวจริงๆอู้น้ำยังวะก็ได้สามตัวนะครับเมื่อกี้นะครับมาแป๊บหนึ่งได้ห้าตัวแล้วนะครับโอ้เอาหอดปลาปีปูลงไปไหม <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับแรงนี่สิได้หลายปานใดนะครับสิได้พอสิบตัวบ่ก็มาแรงๆนะครับบ่ายสี่โมงแรงนะครับมายกเล่นนะครับพอได้แกงได้หยังนะครับ กินแรงนะครับก็คอยเบิ่งกันพี่น้อง จัดไป รอจักหน่อยก่อนเห็นบ่ครับพี่น้อง ตั้งกล้องปุ๊บปลาบ่ถืกทันทีเลย เดี๋ยวผมสิยกก่อนกดกล้องนะครับคอยเบิ่งสิถืกบ่บัดนี้ <laughs> งึดหลายมองว่าสิเห็นเนาะครับ อันนี้ผมบ่ได้กดกล้องนะครับ ยกก่อนกดกล้องนี่มาสองเลยมาสิเห็นเนาะลงมาแม่ล่ะลงมา นี่นะครับก็ดี แม่ใหญ่ๆเลย แก้วแก้ว บาทนี้ได้ สองตัวนะครับ เป็นปลาซอยน้อย เอ้าหลุดไปจ้อย <laughs> รอดเซ็ต นี่เด้อครับ ก็ดี นี่โอ้ กัดเลย พอได้ยกเล่นอยู่เนาะครับก็ได้กินแรงอยู่ได้ปนอยู่ เบิ่งด้วยครับรอบนี้ผมกดกล้องด้วย เห็นบ่ครับพี่น้องครับ บ่ได้จักตัว กดกล้องย้ำใดนี่ บ่ได้ปลาครับงึดหลายครับพี่น้องครับเฮ็ดจั่งใดเนี่ย บ่ได้ช็อต ปลาติดขึ้นมาเลย มาฮอดปลาขอนไม้ สองแต้มครับ เห็นบ่ล่ะ นี่เด้อ ก็ดี ล้วนๆ ได้อีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ก็ดี ถ้าผมเปิดกล้องนี่ยกขึ้นมานี่บ่มีปลาทันทีเลยพี่น้องบ่แม่นว่าเล่นๆเลยครับของแท้ นั่น กดกล้องก่อน บ่ถืออีกแล้วครับ เดี๋ยวสิปล่อยลากยาวจนยกครั้งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คอยเบิ่งครับสิได้บ่ บ่ได้เลยครับ ไร้ความหมายสุดๆ <laughs> นี่ครับ รอบนี้ยกแบบบ่เปิดกล้องนะครับ นี่ กดที่หลังเนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่นะครับ โอ้โอ้โอ้ตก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  สองตัว อันนี้น้ำมันลงด้วยครับ มันก็ถือบาทละตัวสองตัวแบบนี้นะครับ ครับ พอได้จับอยู่ ดีกว่าบ่ได้นะครับพี่น้องครับ จะเป็นปลากระดีล้วนๆเลยนะครับ ปลาอย่างอื่นบ่มี มันบ่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอฝนตกน้ำมาอีกอาจสิได้เห็นปลาขาวปลาสร้อย ปลาอย่างอื่นนะครับ อดทนรอ ยกกันต่อไปครับ จนกว่าสิมืด บาทนี้ก็ได้อีกตัวหนึงนะครับ ควันนะ แม่บอกใจเด้อพี่น้อง นี่กระดีนะครับ ปลากระดี บาทละตัวก็พอยกอยู่ครับ มันตัวใหญ่เนาะกระดีเนาะ เอ้ย ลุยต่อครับ ได้แกงแล้วครับมื้อนี้ครับยังไงก็ได้แกงครับ มาครับบาทนี้ได้สาม เดี๋ยวสิตักตัวน้อยได้บ่ ได้แล้ว สองตัว ตัวนี้ ตัวนี้ตักบ่ได้พานี่พี่น้อง มันรอด ตัวน้อยโพดนะครับ รูด บ่ได้ครับสั่งมัน ได้สองตัว นี่เด้อครับ ก็ดี อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งคาย้ออยู่นั่น เอาบ่ได้ครับ ได้มีอีกตัวหนึ่งนะครับรอบนี้นะครับ นี่ เห็นบ่ล่ะ ปลากระดี มาแล้วครับอีกสองตัว อีกตัวเก่าวะที่ค้างอยู่ เฮ้ยปลาหลุด
แม่ น้องน้ำเร็วน้องไปหาน้ำดูคุณ ไปเดินเขากันไป เด็ก เป็นอะไรทำเดิน
ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้องแต่หัวมันค้าไหม สิมาให้ผมบุญ
ดูพอกัน
ปลาผมมา อ๋อมาแล้วมาแล้ว มา เด็กแฝดก็มาเรียนนะครับ เรียนอยู่ฟังพุ่นนะครับ นี่เห็นบ่ล่ะ กระดีน้อย มาอีกแต้มหนึ่งครับ กระดี นะ ตัวใหญ่เด้อครับ เป็นตะมันเนาะ นี่ไหม ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ โอ้ ว่าสิได้จากสิบตัวได้กลายสิบตัวพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแล้งแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปใส่เลยครับ พานต้นเราก็ติดธุระนะครับ ไปบ่ได้นะครับ ผึ้งไปเห็นไว้ยังบ่ทันได้ไปเอาอยู่นะครับ บ่รู้ว่าหายไปแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวลุ้นเบิ่งมื้ออื่นฝนสิตกบ่นะครับสิได้ไปเอาบ่ผึ้งนะครับ ยกยอต่อครับพี่น้องครับแก้วอยู่ นั่นครับบ่ถือ สิกดกล้องให้ปลาขึ้นมาจากน้ำไม่เห็นนี่บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> มันบ่ถือเว้ยผมก็บ่รู้คือกันนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งบาทต่อไปครับ ปลามันอายกล้องคือใดวะ <laughs> โอ้ตั้งกล้องยามใดยกบ่ถือพี่น้อง พอบ่กดกล้องพี่น้องได้เลย มาโลดนะครับ สองตัว ลงมาแม่ลูกพี่ มามาล่ะ เห็นบ่วะ ว่าสิเห็นเนาะ ได้สลิดพร้อมครับมื้อนี้ สลิดมาแล้ว สลิดมาแล้วเด้อ มาแล้วครับ อืม เสียงจ้าเสียงจ้า งามครับสลิด เมียบักใหญ่เลย โอ้เกี่ยวเลยบัดนี้ เกี่ยวคักๆเลยบัดนี้ ในฮอดสลิดบัดนี้ คัก ก็ดีผมตัวน้อยไปเลยครับ นะ เกี่ยวแล้วครับมื้อนี้ครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว มาอีกบาทหนึ่งนะครับเริ่มเลี้ยงเลย รอบนี้มาสามครับ triple ครับ triple triple ดี นี่ งามครับ เนี่ยถือว่างามเลยเนี่ย ทอดนี่เออสุดอยู่นั่นครับตากแดดหน่อย หาใส่ก่อนครับ ไปต่อครับ มาอีกบาทหนึ่งครับ รอบนี้เป็นกระดีดูโอครับ โอ้บักนั่นคือบ่มาน่ะ อยู่ไกลแท้ มาให้บ่นะ โอ้ มาไหมลูกพี่ อยู่อย่างพูน อ้าวมาแล้วมามามา ตายพอดีส่วนที่ได้ตัก มา รอบนี้เป็น กระดีดูโอครับ สองตัว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เอาก็ ยกเลนป้าเนาะครับ ได้เกียงได้ปนครับพี่น้องครับ ลุยต่อครับ จังใดอาจสิปิดคลิปแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อผมก็สิอยู่ฮอด สีมืดๆหมดแล้วครับห้วยมันอยู่ใกล้บ้านอยู่นะครับแต่แสงมันเบิดแล้วผมบ่ได้เอาไฟมาเนาะครับ ปลาก็ ได้พอสมควรอยู่นะครับ ดูว่าพี่น้องเห็นบ่นะครับ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่วะนั่นแหละครับเบิ่งไกลๆเอาเด้อ ได้เกินยี่สิบอยู่ครับ เป็นสามสิบพุ่นละ เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้ป่นได้แกงอยู่ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะครับไม่ยกย่อนะครับ ไม่ได้ไปหาผึ้งครับช่วงนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับกดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนะครับ ก็หาอยู่หากินไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ